สวัสดีค่ะ หมอลักษณ์สื่อจิตสัมผัสนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำนะคะ เกี่ยวกับงานปลุกเสกของหมอลักษณ์คร่าวๆนะคะ คือเรื่องราวที่ มีมานะคะ ก็คือเรื่องของการที่จิตเปิดบ้าง โดนสัมภเวสีเกาะบ้าง หรือว่าเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นเรื่องของภูตผีนะคะ หรือว่าคุณไสยมนต์ดำนะคะ หมอลักษณ์ก็จะมีเรื่องของงานปลุกเสกอะให้เลือกบูชาสองแบบนะคะ แบบที่หนึ่งก็คือเป็นงานตุ๊กตาหุ่นพิทักษ์นะคะ แล้วก็แบบที่สองก็คือหุ่นพยนต์นะคะ หุ่นตุ๊กตาพิทักษ์เนี่ยการทำงานจะแตกต่างกับหุ่นพยนต์นะคะ หุ่นพยนต์เนี่ยเขาจะเป็นในแนวบู๊นะคะ ก็คือเอาไว้สำหรับช่วยเราเนี่ยสำหรับกรณีที่เราโดนเรื่องของคุณไสยมนต์ดำหรือว่าอสุรกายเปรตปอบอสุรกายนี่นะคะ เล่นงานเอานะคะทำให้เจ็บป่วยนะคะ ก็จะเป็นสายบู๊นะคะ คอยป้องกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นควายธนูหรือว่าการเชื่อมจิต การดึงจิตดึงใจนะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของ ก็จะเป็นในเรื่องของหุ่นพยนต์ยักษ์นะคะ มีหุ่นพยนต์ยักษ์ หุ่นพยนต์ช้าง หุ่นพยนต์ม้า เสือ สิงห์ได้หมดเลยนะคะ รับงานปลุกเสกนะคะ ก็แล้วแต่นะคะ เนื้องานจะเป็นอะไร ส่วนใหญ่ก็จะมีเรื่องของงานทองเหลือง งานงาแกะสลัก แล้วก็งานหินแกะสลัก งานที่เป็นลักษณะของรูปลักษณ์อะค่ะ ที่เป็นเสือสิงห์เนี่ยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะเน้นในเรื่องของการเดินทางนะคะ ให้ปลอดภัยอ่ะ ก็จะเน้นเป็นในเรื่องของหุ่นพยนต์ ที่เป็นงานม้านะคะ แล้วก็จะเน้นถ้าเกิดว่าเป็นงานปลุกเสกนะคะ จะเน้นให้ทำเป็นคู่นะคะ เป็นคู่อ่ะจะช่วยกันได้มากกว่า แล้วก็เหมือนกับว่าเอาชนะได้อะค่ะ ก็คือฝ่ายบู๊แล้วก็บุญนะคะ ก็จะเป็นแนวลุกและรับช่วยกันนะคะ เสริมกันทั้งสองด้าน ส่วนแนวตุ๊กตาพิทักษ์นะคะ ก็จะมีเรื่องของงานถักนะคะ ก็จะมีเป็นลักษณะของงานถักก็มีนะคะ งานถักตุ๊กตาแบบนี้ ก็จะเป็นตุ๊กพิทักษ์นะคะ อันนี้ก็จะลักษณะการทำงานเขาก็จะต่างกันนะคะ ก็คือเป็นในลักษณะที่ว่า สามารถปรับภพภูมิได้ คือพอสัมภเวสีเกาะเนี่ย เขาจะเข้าไปอยู่ในตุ๊กตาหุ่นพิทักษ์นะคะ มีลักษณะการดูดอะคล้ายๆกับเบี้ยแก้นะคะ เพื่อปรับภพภูมินะคะ ในช่วงวันพระวันโกนหรือว่าเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรลุมเล้านะคะทำให้เจ็บป่วยหรือว่าปวดเมื่อย รู้สึกว่าพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ ในเรื่องของเจตภูตวิญญาณเกาะนะถ้าไม่มีบุญให้เขาเนี่ยเขาก็จะกินพลังงานชีวิต หรือว่า ถ้าคนปฏิบัติธรรมนะคะ สวดมนต์หรือนั่งสมาธิเนี่ย อยู่ที่ฌานหนึ่งฌานสองเนี่ย จะมีแสงออร่าสีน้ำเงินแกมม่วงนะคะ ออกมารอบๆตัวเราเนี่ย พวกสัมภเวสีเห็นนะคะ เขาก็จะมาเกาะขอเอาบุญนะคะ หรือว่าจะเป็นพวกเจตพูดอย่างเงี้ย คือผีที่ปลุกให้เฮี้ยนน่ะ เขาก็จะมาเกาะเราได้นะคะ หรือว่าพวกสัมภเวสีตาม อ่า เขาเรียกว่าอะไร ตัวตายตัวแทนน่ะ ถ้าเกิดใครจิตตกอะไรพวกนั้นมันก็จะเข้าแทรกนะคะ ถ้าเกิดเราไม่มีพลังเรื่องของแสงสีม่วงอันนี้นะคะ มันก็จะสามารถแทรกเข้าง่ายๆเลย ก็คือแฝง แฝงเราทำให้เรารู้สึกต่างๆนานานะคะ ไม่ว่าจะเป็น ขี้โกรธ ขี้วีน ขี้โมโห หรือบางทีก็จิตนอย อยากที่จะเหมือนกับว่าฆ่าตัวตายก็มีนะคะ ก็คือในกรณีที่แบบว่าเจอเจ้ากรรมนายเวรจังๆนะคะ ตุ๊กตาหุ่นพิทักษ์ก็เลยตอบโจทย์นะคะ มีลักษณะคล้ายๆเบี้ยแก้ คือดูดพวกเนี้ยสัมภเวสีทั้งหลายนะคะ พวกวิญญาณที่เราที่ไม่ประสงค์ดีอ่ะ ให้ไปอยู่ในตุ๊กตา แล้วก็รอรับบุญ แล้วก็ปรับภพภูมินะคะ จะมีบารมีของ ท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็พญายมราชนะคะ แล้วก็เรื่องของเอ่อ พญาปุริศาสตร์สามองค์นะคะ ที่จะคอยทำหน้าที่เกี่ยวกับการปรับภพภูมินะคะ ส่วน เรื่องของบรรพบุรุษที่จะมารอรับบุญเราหรือว่ามาแฝงร่างเราในช่วงที่เราปฏิบัติธรรมนะคะทำให้เราเนี่ยตัวหนักง่วงเหนื่อยนะคะ เพลีย ช่วงวันพระวันโกนเนี่ยก็ ท่านก็จะไปอยู่ตุ๊กตาอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือมีสองอันก็คือเอาไว้ฝ่ายบูฝ่ายบุญก็คือฝ่ายที่ไม่ดีเนี่ย จะอยู่อีกองค์อยู่ตุ๊กตาอีกตัวหนึ่งส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยตุ๊กตาอันเนี้ยก็จะเป็นในเรื่องของบรรพบุรุษผู้มีพระคุณนะคะ ก็จะไปอยู่อีกตุ๊กตาตัวหนึ่งเพื่อรอรับบุญปรับภพภูมิแล้วก็เขาก็จะไปสู่ภพภูมิที่ดี ส่วนพวกที่ไม่สามารถไปภพภูมิที่ดีเนี่ยก็จะถูกดูดใส่ตุ๊กตานี้ พอถึงวาระแล้วถ้าเกิดว่าไม่ยอมรับบุญหรือว่าไม่อโหสิกรรมให้กันเนี่ยก็จะถูก เขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ดึงไปสู่ภพภูมิที่ควรเป็นนะคะ ถ้าเป็นสัมภเวสีเนี่ยรอการเกิดก็ต้องไปอยู่ในภพวานรนะคะ ก็คืออยู่กับ ดินแดนใกล้ๆยักษ์นะคะ เพื่อเป็นบริวารทำหน้าที่ก็คือมาเก็บพวกวิญญาณพวกนี้ต่อก็คือเป็นบริวารของพญายักษ์นะคะ ที่ทำหน้าที่เก็บดวงวิญญาณสัมภเวสีอย่างเงี้ย ให้ไปสู่ภพภูมินั้น คือดินแดนคนเป็นคนตายแหละ รอวาระการเกิด แต่ว่ายังไม่หมดวิบากกรรม คือเป็นสัมภเวสียังไม่หมดอายุขัยว่างั้นเถอะ ส่วนผู้ที่ หมดอายุขัยแล้วก็เป็นหน้าที่ของพญายมราชนะคะ ก็จะถูกไปตัดสินคดีความ ถ้าเกิดว่ามีบุญมากพอเนี่ย เขาสามารถปรับภพภูมิไปเป็นเทวดาได้ แต่ถ้ายังมีวิบากกรรมหนักต้องไปชดใช้กรรมหนักก่อนก็ ตามกระบวนการเลยค่ะ ลงนรกค่ะ ตัดสินคดีความแล้วก็อยู่ขุมไหนขุมไหน ถ้าอยู่ในขุมหนึ่งถึงเก้าเนี่ย จะมีนายนิรยาบาลนะคะ พามารับบุญได้นะคะสำหรับผู้ที่เป็นญาติสามารถอุทิศบุญให้ได้ ถ้าเขารู้ว่าญาติคนไหนเนี่ยปฏิบัติธรรม หรือว่ารักษาศีลแปดเนี่ย ญาติตั้งแต่เจ็ดชั่วโคตรอะถ้ามีส่วนเกี่ยวในเจ็ดชั่วโคตรเนี่ยเขาสามารถขึ้นมารับบุญกับคนนั้นได้ ในตระกูลหนึ่งเนี่ยต้องมีคนที่ไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นหลานต้องมีอยู่หนึ่งคนนะคะ ที่สวดมนต์ภาวนารักษาศีลหรือว่าตักบาตรกรวดน้ำให้ในช่วงวันพระวันโกนนะคะ เขาก็จะมีส่วนบุญนั้น แล้วเขาก็ถ้าได้รับบุญแบบนี้บ่อยๆนะ เขาก็จะสามารถปรับภพภูมิได้ ในรอบแรกเนี่ยวันพระวันโกนรอบแรกอาจจะไม่สามารถปรับภพภูมิได้ อาจจะรอถึงประมาณรอบที่สี่ที่ห้าอย่างเงี้ยมารอรับบุญรอบที่สี่ที่ห้าถึงไปภพภูมิได้ แต่เจ้ากรรมนายเวรเขาบอกว่ามันเยอะมาก เจ็ดชั่วโคตรเนี่ยก็สมัยถ้าวัดจากปัจจุบันนะ ก็ถึงยุคสมัยต้าชิงเลยว่างั้นเถอะ สามพันปีก็ยังทันอยู่นะ ยุคสองสามพันปีญาตินั่นนะไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่นะคะ ญาติฝ่ายพ่อญาติฝ่ายแม่นะคะ พ่อแม่อีกในอดีตชาติอีกก็เยอะมากนะคะ ก็ต้องปรับภพภูมิกันไปนะคะ คนที่จะขึ้นสวรรค์ได้เนี่ย พระพุทธองค์ก็บอกว่าเปรียบเหมือนกับเขาอ่ะ เขาวัว ส่วนคนที่ตกนรกอ่ะเปรียบเหมือนเสมือนจำนวนเท่ากับขนวัวนะคะ ฉะนั้นคนที่จะไปเป็นเทวดาเนี่ยน้อยเทียบกับปริมาณแล้วนะคะ เขาวัวมีแค่สองแต่ขนเนี่ยนับไม่ถ้วนเลย ก็ประมาณนี้นะคะ ญาติเราก็เยอะมากในช่วงวันพระวันโกนทีนี้ก็เจ้ากรรมนายเวรของเราอีกก็เยอะอยู่แล้วใช่ไหมคะ ยังบรรพบุรุษอีก ฉะนั้นก็เลยเหมือนกับว่าถ้าเรารู้สึกว่าตกวิบากกรรมหรือว่าติดข้อกรรมตัวนี้มากๆเนี่ยก็ตอบโจทย์นะคะสำหรับตุ๊กตาหุ่นพิทักษ์ แล้วก็ตอนนี้ก็ปรับปรุงให้เป็นงาน เป็นงานแบบว่าสามารถพกพาได้อันนี้นะคะ แบบนี้ทำเป็นตุ๊กตาหุ่นพิทักษ์ในในแนวแบบข้อมือนะคะ ส่วนก็จะแบ่งนะคะ อย่างนี้เทวดาเนี่ย ในส่วนที่เป็นญาติเราที่จะมาเกาะรับบุญเนี่ย จะเป็นเทวดาชั้นจาตุมซะส่วนใหญ่นะคะ ถ้าเป็นพรหมหรือว่ายามาเนี่ย เขาจะไม่มาเกาะมาแฝงนะคะ แต่เขาจะแค่อนุโมทนาสาธุแล้วเขาก็ได้บุญแค่นั้นนะคะ ส่วนเทวดาหรือว่าญาติบรรพบุรุษเราที่อยู่ชั้นจาตุมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยักษ์นาคครุฑคนธรรพ์นะคะ เทวดาที่อยู่ตามต้นไม้นะคะ ไม่นับไม่นับเจ้าไม่เอ่อเจ้าแม่ตะเคียนนี่ไม่นับเจ้าแม่ตะเคียนนะ ไม่นับเอ่อเขาเรียกว่าอะไร นางตานีอันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นพูดนะ ไม่ใช่เทวดา เป็นพูด ส่วนเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยนับเป็นเทวดา แต่เป็นเทวดาชั้นสูงนะคะ เขาก็ไม่มาเกาะเอาบุญนะคะ แต่เขามีวิมานของเขาอยู่แค่อนุโมทนาสาธุเขาก็รับบุญได้ ก็เราก็ยังจะสับสนกันนะคะว่านางไม้ เจ้าแม่ตะเคียน แล้วก็ นางตานีเนี่ย เป็นผีนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยให้แยก ถ้าเกิดให้เรียกว่าผีเนี่ย นางไม้เนี่ยเป็นเทวดาชั้นจาตุม ส่วนนางตะนางตะเคียนเนี่ยเป็นเทวดาเทียบกับเทวดาชั้นยามานะคะ แต่ว่ามีวิมานอยู่ที่ต้นไม้ ส่วน นางตานีนะคะ ถือว่าเป็นผีนะคะ ไม่ใช่เทวดาเป็นผี ผีที่อยู่ตามต้นไม้นะคะ ก็คือเทียบแล้วก็คือเหมือนกับว่าตอนตายเนี่ยจะเป็นในลักษณะที่ เขาเรียกอะไรอะ นางถ้าถ้าเทียบแล้วก็คือผิดศีลข้อสามนะคะ จะไปเกิดเป็น อสูรกายหรือว่าผีเนี่ยประเภทนางตะเคียนนะคะ เอ้ยนางตานี <laughs> พูดผิด ส่วนนางตะเคียนเนี่ยก็คือเป็นผู้ที่รักษาศีลมาอย่างดีนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าเรื่องของผิดศีลข้อสามเนี่ยไม่ผิด แต่นางตานีเนี่ยจะผิดศีลข้อสามก็เลยกลายเป็นภูตผีนะคะ แต่ถ้าเกิดจะขอเรื่องโชคลาภดวงที่เขาบอกว่าไปขอกับนางตะเคียนเนี่ยจะถูกหวย ก็ต้องบอกว่า ถ้าคนไม่มีดวงนะ ได้ดวงได้ดวงของการถูกหวยโชคลาภเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ได้ไปถวายน้ำแดงบ้าง ถวายดอกไม้ของหอมบ้างนะคะ ก็จะมีบุญนะคะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถถูกหวยได้เล็กน้อยหรือว่า เฉียดเฉียดนะคะ แต่ว่าคนที่มีดวงถูกหวย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปถวายน้ำแดงบ้าง ถวายดอกไม้บ้าง ของหอมบ้างนะคะ ก็จะสามารถมีบุญในการถูกหวย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะถูกได้รางวัลใหญ่ๆนะคะ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของการให้โชคลาภของเจ้าแม่ตะเคียนนะคะ ก็จะเด่นเรื่องของโชคลาภ แล้วก็เรื่องของความรัก ขอคู่ก็ได้นะคะ ขอเรื่องของความรัก แล้วก็ขอโชคลาภสองอย่างนะคะ ส่วน กล้วยนะคะ นางตานีนะคะ กล้วยตานีนะคะ ก็จะบอกว่า ส่วนใหญ่เนี่ย จะโดนหมอผีนะคะ จับเอาไปทำผีพายบ้างนะคะ พวกผีพายทั้งหลายนะคะ เกี่ยวกับการทำเสน่ห์คุณไสยมนต์ดำ อวิชชาทั้งหลาย ไม่ได้มีเรื่องของการให้หวยถูกเลขนะคะ ไม่เกี่ยวกัน แล้วก็ เรื่องของนางไม้เนี่ย นางไม้ก็เทวดาชั้นจาตุมนะคะ ไปขอตามต้นไม้อะไรเงี้ย ก็ไม่ได้มีมีเรื่องของการถูกหวยนะคะ นางไม้ แต่ให้เน้นเรื่องของ นางตะเคียนนะคะ ต้นตะเคียนนะคะ เรียกนางเหมือนกันนะ สับสนนะ แต่ว่า สถานะไม่เหมือนกันนะ นางไม้ นางตานี นางตะเคียน แต่นางตะเคียนเนี่ยคือเทวดาเปรียบเปรียบชั้นยามาได้เลยภพภูมิของเขา คือเป็นผู้หญิงที่รักษาศีลแปด รักษาพรหมจรรย์ เคยบวชมาในสมัยที่เป็นมนุษย์ ทำฌานทำสมาธิได้ แล้วก็จะอธิบายเรื่องของกำไลพญานาคอย่างนี้นะคะ กำไลพญานาคเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับ เทวดา เทวดาชั้นจาตุมนะคะ ที่เขาจะมาคอยรับบุญเราเนี่ยในช่วงวันพระวันโกนเนี่ยค่ะ แล้วทีนี้เหมือนกับว่าเขาจะมาเกาะตามร่างกายเราเนี่ย ถ้าเป็นเทเป็นสายพญานาคเนี่ยเขาก็จะพันใช่ไหมคะ พันตามคอตามแขนเนี่ยก็จะทำให้ปวดเมื่อยหนักนะคะ จนกว่าเขาจะได้รับบุญนะคะ ถ้าวันพระวันโกนเนี่ยก็จะเป็นเยอะหน่อย ถ้าเรามีเรื่องของ หุ่นพิทักษ์ที่เป็นในเรื่องของกำไลพญานาค เขาก็จะมารอรับบุญกับเรา พอได้รับบุญเสร็จแล้ว เขาก็จะอนุโมทนาบุญ แล้วก็ให้พรเรา ก็เหมือนกับ ที่เราทำงานไหว้สารทจีนเชงเม้งอะค่ะ พอเราไหว้บูชาบรรพบุรุษ พอเขาได้รับความสุขความอิ่มแล้วเนี่ย เขาก็จะให้พรลูกหลานนะคะ ลูกหลานก็จะได้มีเงินมีทอง อันนี้ก็เปรียบเสมือนการให้พรของเทวดานะคะ บรรพบุรุษนะคะ ที่เป็นเหล่าพญานาคเนี่ย เขาก็จะมารอรับบุญเราที่อันนี้ พอมีการปรับภพภูมิเสร็จแล้ว เขาก็จะประทานพรให้เราทรัพย์สินเงินทองโชคลาภวาสนาบารมีนะคะ ตุ๊กตาหุ่นพิทักษ์ก็จะมีในเรื่องของการ ให้เทวดาไม่ว่าจะเป็นชั้น จาตุมนะคะ เฉพาะชั้นของยักษ์นาคครุฑนะ คนทันนะคะ ในการปรับภพภูมิจะเน้นๆในเรื่องของสามภพภูมิยักษ์นาคครุฑนะคะ แล้วก็จะแบ่งเป็น ถ้าอย่างเงี้ยก็จะเป็นในเรื่องของกำไล ถ้าแบบนี้จะเป็นในเรื่องของกำไลใช่ไหมคะ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของที่ว่า อ่า เป็นลักษณะตุ๊กตาหุ่นพิทักษ์ แล้วก็จะมีด้วยกันหก หกตัวอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะแบ่งเป็นยักษ์นาคครุฑนะคะ แต่ว่าจะแบ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือ ฝ่ายบู๊กับฝ่ายบุญก็คือฝ่ายที่เป็นบรรพบุรุษผู้มีพระคุณนะคะ ก็จะอยู่อีกองค์หนึ่ง แต่ฝ่ายเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ก็จะอยู่อีกองค์หนึ่ง ก็คือจะแยกกันอยู่นะคะ แต่พอใส่เนี่ยจะสัมผัสได้เลยว่าแบบว่ามีความเย็นนะคะ ออกมาจากกำไลนะคะ บางทีเย็นจนรู้สึกแบบหนาวแขนเลยอย่างเงี้ย ช่วงเวลาในช่วงปรับภพภูมินะคะ ตอนกลางคืนเนี่ยแขนเนี่ยจะเย็นมากเลย แต่ว่าช่วงที่ถ้าเกิดว่าในช่วงวันพระวันโกนน่ะ จะรู้สึกหนักที่แขนหน่อยนะคะ ก็อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับพกพานะคะ เอาไว้กับตัวนะคะ เวลาออกไปข้างนอก แต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากแขนหนักนะคะ ก็ให้ให้เป็นตุ๊กตางานถักก็ได้นะคะ หรือว่างานทองเหลืองก็ได้ งานถักก็ง่ายดีนะคะ ไม่ต้องสั่ง ไม่ต้องสั่งปลุกเสกนะคะ ถักเองแล้วก็ส่งได้เลย ส่วนงานลูกปัดเนี่ยก็จะหัดทำนะคะ จะได้ไม่ต้องรอกันนาน ถ้าเกิดใครสั่งเนี่ยก็จะได้ ร้อยใส่เอ็นให้ไปเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องรอสั่งนาน เดี๋ยวดูดวง เดี๋ยวเราจะเปิดช่วงดูดวงประมาณหนึ่งทุ่มนะคะ อันนี้ก็จะมาตอบคำถามกับหลายๆท่านนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ ตุ๊กตาหุ่นพิทักษ์กับงานหุ่นพยนต์นะคะ หุ่นพยนต์ก็จะเป็นแนวบู๊หน่อยนะคะ เอาไว้สำหรับ ตอบโจทย์สำหรับผู้ที่โดนเรื่องของคุณไสยมนต์ดำเล่นงานนะคะ หรือว่าพูดผีปีศาจนะคะ ก็จะปราบได้ไม่ว่าจะเป็นมารอสุรกาย เปรตปลอมนะคะ ก็พกหุ่นพยนต์เอาไว้เอาไว้แบบป้องกันตัวนะคะ ก็จะเป็น เสือช้างม้าอย่างเงี้ยได้หมดนะคะ ถ้าเน้นในเรื่องของการเดินทางปลอดภัยก็ ให้เป็นม้าหรือช้างก็ได้นะคะ ส่วนเรื่องป้องกันดุๆหน่อย เป็น เสืออย่างเงี้ยนะคะ เรื่องของที่เราจะบูชาให้เป็นรูปลักษณ์ของพญานาคยักษ์ ครุฑอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ว่าเราศรัทธาทางไหนมากอะไรเงี้ย เราถ้าเกิดว่าอยากได้เรื่องโชคลาภมากๆเนี่ยนะคะ ในเรื่องโชคลาภก็เน้นให้บูชาเป็น งานกำไลพญานาคอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าจะเป็น จี้ จี้แบบนี้ก็ได้ จี้แบบนี้ก็ได้นะคะ ที่เป็น พญานาคอันนี้ ก็จะเป็นเรื่องของ นาคเกี้ยวนะคะ แบบนี้นาคเกี้ยว นาคเกี้ยวก็จะช่วยในเรื่องของโชคลาภ วาสนาบารมี แล้วก็เรื่องของคู่รักด้วยนะคะ ก็เอามาร้อยใส่ทำเป็นงานกำไลนะคะสำหรับ พญานาคนะคะ ก็คือจะมีเคสที่ว่า พวก เขาเรียกว่าพวกหนีมาเกิดบ้างนะคะ พวกตระกูลพญานาค หรือว่าพวกที่มีเจ้ากรรมนายเวรติดตามมาเป็นเรื่องของคู่ครองในอดีตชาติอย่างเงี้ย เหมือนกับว่ามาร่วมเสพมาร่วมหลับนอนตอนกลางคืนอย่างเงี้ย ก็จะทำให้คนนั้นเนี่ยมีอาการเหมือนกับว่า อ่อนเพลียอ่อนแรงเหมือนไม่ได้พักผ่อนนะคะ ถ้าเป็นอย่างนี้มากๆก็คืออายุเราจะสั้นนะคะ เกี่ยวกับแบบนี้ วิธีการแก้ไขก็คือถ้าไม่มีเรื่องของตุ๊กตาแบบนี้นะคะ ก็ต้องปฏิบัติธรรม ขอขมากรรม ปลดล็อกกันไปให้หลุดจากภพภูมินี้ หรือว่าเราต้องปฏิบัติธรรมเพื่อเปลี่ยนภพภูมิตัวเองนะคะ จากภพภูมิที่เราอาจจะเป็นคนเนี่ยแต่กายภายในเป็นพญานาคอย่างเงี้ยเขาก็มาร่วมเสพหลับนอนกับเราตอนกลางคืนอย่างนี้นะคะฉะนั้นก็คือเราเนี่ยก็ควรที่จะปฏิบัติธรรมเพื่อให้เปลี่ยนภพภูมิจากพญานาคเทวดาชั้นจาตุมเนี่ยเลื่อนให้เป็นเทวดาชั้นยามาหรือว่าเป็นพรหมอย่างนี้ไปเลยนะคะแต่ว่าเขาก็จะมากวนนะคะไม่ไม่ทำให้ไม่ทำให้เราสามารถปฏิบัติธรรมได้โดยง่ายอาจจะมาแฝงมาทำให้เราหนักให้เราง่วงให้เราปวดให้เราไม่อยากสวดมนต์ภาวนาอย่างเงี้ยนะคะ ตุ๊กตา ที่เป็นเรื่องของหุ่นพิทักษ์ตอบโจทย์ก็คือให้เขาเนี่ยเหมือนดูดเขาเข้าไปอยู่ในในตุ๊กตานี้นะคะแล้วก็รอรับบุญปรับภพภูมินะคะขอขมากรรมปรับภพภูมิกันไป ก็คือใช้ในเรื่องของบุญนะคะในการปรับภพภูมิเพื่อที่จะได้ไม่ต้องมาผูกปมกันอีกในชาตินี้นะคะหรือว่าสร้างเวรต่อกันอีกนะคะ อยู่กันให้ถูกที่ถูกทางนะคะแล้วก็ทุกอย่างมันก็จะเคลียร์ได้เอง แล้วก็เมื่อเขาได้รับบุญแล้วนะคะเขาก็เป็นสายพญานาคเขาก็จะประทานพรเรื่องโชคลาภแล้วก็เงินทองเหมือนกันนะคะอันนี้ก็จะ อันนี้ก็มีคนสั่งอยู่นะคะเกี่ยวกับเรื่องของพญานาคก็เป็นกำไลสำเร็จเลยก็ได้เป็นกำไลคู่ก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นในเรื่องของจี้แล้วก็มาร้อยใส่ลูกปัดแบบนี้ก็ได้ ถ้าเป็นรูปลักษณ์พญานาคก็จะจะเป็นเรื่องของ สายยานพญานาคอย่างเดียวเลยนะคะเน้นโชคลาภแต่ถ้าเป็นเรื่องของตุ๊กตาหุ่นพิทักษ์ที่เป็น งานกำไลแบบเนี้ยก็จะได้ทั้งสามภพภูมิเลยยักษ์นาคครุฑ ส่วนจะทำให้สั่งทำให้พ่อแม่เนี่ยก็ทำได้นะคะอันนี้ก็เป็น เป็นรุ่นที่ทำให้กับครอบครัวนะคะ รุ่นที่ทำให้กับครอบครัวเนี่ยก็ จะแบ่งเป็นสาม สามตัวเลยนะคะจะทำให้สามตัวเลยก็คือ ตัวที่หนึ่งเนี่ยก็จะให้กับพ่อแม่พี่น้องนะคะ ตัวที่สองเนี่ยก็จะทำให้กับ รุ่นลูกนะคะรุ่นลูกส่วนตัวที่สามก็จะทำให้กับรุ่นหลานก็คือ ช่วยช่วยพ่อแม่ลูกแล้วก็หลานนะคะแต่ว่า ทำให้คนอื่นเนี่ย เปอร์เซ็นต์ในการเคลียร์เนี่ย คือตุ๊กตารวมญาติชุดรวมญาติเนี่ยจะใช้เวลานานกว่าแต่ถ้าเกิดว่าทำของใครของมันเลยเนี่ยก็จะเห็นผลภายในสองเดือนนะคะก็คือจะหมดวิบากในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเคลียร์กันแบบว่าเต็มที่เลยเราก็ไม่ตัวหนักนะคะ แต่ว่าคนที่มีวิบากไม่มากนะคะ ก็จะประมาณสองอาทิตย์นะคะก็จะรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงนะคะเรื่องของ กายเบาจิตเบาหรือว่าไม่ค่อยมีไม่ไม่ค่อยรู้สึกว่าปวดเมื่อยมากหรือว่าไม่มีอาการแปลกๆในช่วงวันพระวันโกนนะคะสำหรับผู้ที่จิตเปิดอ่ะยิ่งสัมผัสได้เลยจากที่แบบว่า เคยแบบนั่งสมาธิอยู่ๆก็สวดมนต์เสียงเปลี่ยนบ้าง หรือว่ามีคำพูดภาษาเทพอะไรหลุดมาจากปากอะไรเงี้ย พวกนี้ส่วนใหญ่เนี่ยมาจากจิตแฝง บรรพบุรุษแฝงบ้าง หรือว่าสิ่งที่เขาเรียกว่า สัญญาเก่าในอดีตนะคะ บางทีจิตเปิดอะมันทำให้มันมั่วตัวไปหมดเลย จนเราไม่สามารถแยกได้ว่าอันนี้คือเรา อันนี้คือเขาเงี้ยค่ะ แล้วก็ ปฏิบัติธรรมไป แล้วก็บูชาเรื่องของตุ๊กตาหุ่นพิทักษ์ก็จะแก้เรื่องพวกนี้ได้อะค่ะ ก็เดี๋ยวตอนหนึ่งทุ่มนะคะ แล้วก็ค่อยมาดูดวงกันนะคะ อันวันนี้ก็ ขอจบคลิปนี้เท่านี้นะคะ เกี่ยวกับงานปลุกเสกของหมอลักษณ์นะคะ แล้วค่อยเจอกันตอนประมาณหนึ่งทุ่มนะคะ